สวัสดีครับ คนคุ้มภัยนะครับผม ก็ต่อให้จากเมื่อวานนะครับ ระหว่าง จันเหลืองเศรษฐีใบโพ กับ จันเหลืองเต่าเกียรตินะครับ ว่ามันแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ นี่คือจันเหลืองเต่าเกียรตินะครับผม เขาจะโตมากนะครับ แต่สำหรับ เศรษฐีใบโพ ไม่ได้ ครึ่งของตัวนี้นะครับ เลี้ยงโตเต็มที่ คนคุ้มภัยเองก็ เอามาเลี้ยงไว้2ต้นนะครับ จันเหลืองเต่าเกียรติ ความใหญ่ของใบ ไม้บรรทัดอันนี้มันมีอยู่8นิ้วนะครับผม เนี่ย8นิ้ว บวกกับอีก3นะครับ เป็น11นิ้วนะครับ ใบ ความยาว จากหู 8กับ75นิ้วนะครับ ฟอร์มเขาจะตกลงนิดนึง เมื่อก่อนใบจะโตกว่านี้นะครับเนี่ยใบล่างๆ ตอนนี้คนคุ้มภัยก็ไม่ได้เพิ่มดินเพิ่มอะไรเขา นี่แหละครับ ง่ายๆสังเกตนะครับ ระหว่างเหลืองเต่าเกียรติกับเหลืองเศรษฐีใบโพ ขนาด จะแตกต่างกันมาก และ เศรษฐีใบโพ ขอบ นี้ เขาจะเป็นสีแดงนะครับ แก่เต็มที่ จึงจะเป็นเหลือง แต่สำหรับ จันเหลือง ขอบเหลืองมาตั้งแต่ใบอ่อนเลยนะครับจะไม่มีสีแดงไม่มีอะไรเลย ก็จะเหลืองนะครับ เหลืองเต่าเกียรติขอบต้องเหลืองนะครับ ขอบต้องเหลืองทุกใบ เหลืองนะครับ ฝากนะครับสองต้นนี้สำหรับ คนที่เล่นไม้ใหญ่ไม้โต ไม้โชว์ใบนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ ออกไปให้ทั้งสองกระถางเลย โอเคนะครับคลิปนี้ ชัดเจนนะครับว่าเหลืองเต่าเกียรติกับเหลืองเศรษฐีใบโพแตกต่างกันชัดเจนนะครับผมสวัสดีครับ